กับก๊กที่มีอำนาจในปัจจุบันเนี่ย ในการรักษาอำนาจจึงต้องพยายาม ประนีประนอมผ่อนปลนกับทุกกลุ่ม ไม่ก้าวร้าวรุนแรงสังเกตดูสิครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายวันนี้ป้ายคุณทักษิณที่เคยติดทั่วประเทศนะป้ายใหญ่ป้ายเล็กป้ายน้อยตามสี่แยกสามแยกห้าแยก เต็มบ้านเต็มเมืองเมื่อสักในสมัยรัฐบาลคุณสมชายเนี่ย
ครับ
วันนี้ไม่เหลือสักป้ายเดียว
เหลือป้ายยิ่งลักษณ์ทั้งนั้นเลย
เป็นป้ายยิ่งลักษณ์หมดทั้งประเทศ
ครับ
เพราะผมถึงบอกคนข้างตัวคุณยิ่งลักษณ์นี่ไม่ธรรมดาเก่งอย่าไปดูแคลน
ครับ ทีนี้สื่อมวลชนเขามองภาพจากรัฐมนตรี และเขามีความเห็นว่า วันนี้เจ๊แดงเนี่ยมีอำนาจมากที่สุด รองลงมาถึงจะเป็นยิ่งลักษณ์แล้วก็ปิดท้ายด้วยทักษิณ ที่พยายามจะให้น้องสาวโชว์ power ออกมาต่อสาธารณชนนี่มองจากการแต่งตั้งรัฐมนตรี
คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นพี่เป็นน้องที่รักหวงมาก
ครับ
เบื้องหลังนี่ผมไม่อยากจะพูดละ
ครับ
เพราะสมชาย สามีคุณยิ่งคุณเนี่ยคุณเจ๊แดงเนี่ยมันเป็นเพื่อนมาด้วยกัน
เจ๊แดง <laughs> ครับ
ผมมาสำนักอยู่มาจากบ้านนอกมาสำนักอยู่วัดระฆังอีตาสมชายเนี่ยก็อยู่วัดระฆัง
สุภาพอ่อนน้อม
โอ้เป็นคนเรียบร้อยเขาอยู่คณะสองกับเจ้าคุณเล็กผมอยู่คณะหนึ่งเจ้าคุณใหญ่
ครับ ครับ
เนี่ย ก็มาเรียนธรรมศาสตร์ก็มาเรียนด้วยกันอีกไปเรียนเนก็เรียนเนด้วยกันอีกเป็นแต่ว่าผมมันไม่รักดีมาเป็นทนายความ
ไม่เป็นผู้พิพากษาครับ
เขาเป็นผู้ศึกษา
ครับ
แล้ววันนี้โอ้โหมหาศาลแล้วแหละ มันเด็กวัดด้วยกันมันเห็นกันมาตั้งแต่กำพืชกันหมดเนี่ย ก็ไม่ คุณเยาวภาเนี่ยเป็นน้องที่คุณทักษิณรักและเอาใจมาก
ครับ เล่นเก่งเรียนพยาบาลครับ
แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนขยันขันแข็ง
ครับ
แต่ว่าไม่เป็นที่รักของพี่น้องเท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์จริงๆก็คือ ก๊กของคุณทักษิณ ส่วนจันทร์ส่องหล้ากับก๊กในทำเนียบเนี่ย
ครับ
สนิทแน่นแฟ้นกัน คนทั้งหลายคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอยู่ในอุปการะของคุณเยาวภาไม่
ครับ
คุณหญิงอ้อดูแล ตอนเลือกตั้ง ช่างทำหน้าแต่งหน้าแต่งตาช่างเสื้อเนี่ยมาจากจันทร์ส่องหล้าทั้งนั้น
คนจัดอีเวนต์เป็นของจันทร์สองล่าทั้งหมด
จันทร์สองล่าหมด
ครับ
เขาว่ากันถึงขนาดว่า ชุดนอกชุดในชุดไหนๆก็มาจากจันทร์สองล่าทั้งนั้นแหละ
ครับ
คุณหญิงอ้อนี่เป็นคนแต่งตัวมีรสนิยมแต่งตัวเก่งนะ
ครับ
ในบรรดาสตรีทั้งหลายเนี่ยนี่ไม่ธรรมดาเลยแหละ คุณเยาวภาซะอีกแต่งตัวเฉยๆ
ครับ
เขาถึงเรียกซาลาเปาแดงไง
ครับ
ความรสนิยมนี่ต่างกันนะ
ครับ
นี่เขาเป็นผู้ดี
เพราะคนที่ที่มองจากการปรับครม.คราวนี้บอกว่าทางเจ๊แดงมีมีรัฐมนตรีในสังกัดถึงเจ็ดคนแล้วคนที่เหนียวมากๆคือ บุญทรงเตริยาภิรมย์ ซึ่งเป็นเป้าน่าจะถูกมีการปรับออกก่อนที่จะมีการอภิปราย
คือ คุณนายแดงเนี่ย
ครับ
หรือคุณเยาวภาเนี่ย สองผัวเมียคู่นี้ได้ต่อสู้เพื่อพรรค เพื่อคุณทักษิณเนี่ย ไม่แพ้ใครและมากกว่าใครด้วยนะ
ครับ
ทั้งเงินทั้งทองทั้งแรงกายวิ่งเต้นสารพัดเนี่ย พูดง่ายๆเป็นนักรบคนสำคัญ คุณยอดขุนพลของคุณทักษิณคนหนึ่งทีเดียวแหละ
ครับ
ในขณะที่กลุ่มอื่นน่ะไม่นะ คุณยิ่งลักษณ์เสียอีก ที่ไม่ได้สู้อะไรกับเขาเลย
สู้อะไรเลย ครับ
มาแบบว่า
ถูกเลือก
อยากเป็นวุ้นเลยอ่ะลูกมาปั้นขึ้นในเวลาสี่สิบกว่าวันเนี่ยถ้าพูดถึงนักรบที่ทำนุบำรุงคุณทักษิณในยามยากมากสุด
<laughs> ครับ ครับ
ถ้าจะถือเป็นเพื่อนตายพี่น้องร่วมร่วมเกิดกันมานี่นะ คุณเยาวภา
ครับ
ที่ทำคุณมากที่สุดคุณพายัพยังสู้ไม่ได้เลย ไม่ต้องพูดถึงญาติพี่น้องที่เป็นคนละคนละพี่คนละคนละพ่อคนละแม่นะ เนี่ยเขาต่างกันเพราะฉะนั้น คุณทักษิณเนี่ยแกเป็น คือมีคนบอกคุณทักษิณไม่มีธรรมก็ใช่
ครับ
แต่ว่าอย่างนั้นก็ไม่แต่ไม่ถูกทั้งหมด เพราะว่าอะไรการกตัญญูรู้คุณคนนี่มีเป็นธรรมไหม
ครับ
เป็นธรรม ใครสร้างบุญคุณแกแกตอบแทนทุกคนนะตอนนี้แปลกมากเลยไม่ว่าเป็นชั่วเลวยังไงนะถ้ามีคุณคุณแกแกจะตอบแทน
ครับ
และไม่เว้นนะถ้าให้ทุกคน
ครับ
เพราะน้องสาวคนนี้ ในยามยากเนี่ยเป็นคนที่เสี่ยงและก็สู้ไม่ ไม่มีเลิกแล้วสู้มีฝีมือด้วยนะความจริงคุณยาภาไม่เท่าไหร่หรอกผัวเก่ง
ครับ
สมชายนี่คุณสมชายนี่แกกลัวแต่เมียนะแต่กับคนอื่นเนี่ยแกไม่ไม่ธรรมดานะเก่ง
ครับ
แต่กับเมียแกแกเหมือนแมวอ่ะที่หนังสือพิมพ์มาเขียนล้อว่าซักเสื้อผ้านั่นน่ะไม่ผิดหรอก
ครับ งั้นการที่เจ๊แดงมีอิทธิพลมากในการตั้งรัฐมนตรีได้ถึงเจ็ดคนในครม.ชุดนี้มันก็เป็นสิ่งที่คุณเยาวภาก็ลงทุนมากับพรรคนี้
ความจริงเจ็ดคนไม่จัดว่ามากนะ
ครับ
เรานึกดูดิสสอีสานร้อยห้าสิบคนน่ะ
ครับ
ได้สสเฉลี่ยแล้วนับไปถึงห้านิ้วเลย
ครับ
ลูกจ้างกลุ่มชินเอาไปเท่าไหร่ พวกกิ๊กพวกกั๊กเอาไปเท่าไหร่
ครับ
ทางเหนือเอาไปเท่าไหร่ คราวนี้เนี่ยพวกสสอีสานเนี่ย แม้กระทั่งไอ้พวกนักรบแดงทั้งหลายเนี่ย วันนี้ ถ้านับเลขเป็นนะคิดคำนวณอะไรเป็นบ้างเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะมีก็คงจะรู้คำตอบในใจแล้วว่า ฐานะพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นอะไร
ครับ ซึ่งภาพการ
ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย
ซึ่งภาพการปรับครม.
เป็นเด็กเลี้ยงในบ้าน
ครับการปรับครม.คราวนี้คนที่โดนลดบทบาทจากภาพข่าวที่ออกมาก็คือเฉลิมอยู่บำรุงถูกลด แกนนำนปชถูกลดอำนาจ
คุณเฉลิมไม่ต้องดูอะไรมากหรอกว่าถูกลดหรือไม่เนี่ยให้ดูแกพูดมากหรือพูดน้อยลง
ครับ ครับ ครับ
คนที่มีงานน้อยมักจะพูดมาก พวกฝ่ายค้านเห็นไหมตอนนี้ไม่มีงานทำพูดกันทั้งวันทั้งคืน
ครับ ครับ
อันนี้พวกไม่มีงานพวกงานน้อยพูดมากไอ้พวกงานมากพูดน้อยไอ้พวกกำลังงาบนี่ไม่พูดพูดไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เงียบๆนี่อย่าว่าเป็นรัฐมนตรีโลกลืมมันกำลังงาบอยู่
ครับ
เหมือนงูเหลือมเนี่ยไปกินหมูกับตัวนึงมันก็ต้องนิ่งเงียบเลย นั่นไอ้พวกพูดมากนี่พวกว่างเปล่า
ครับนี่หลายคนมองว่าถ้าอยากจะรัฐมนตรีวันนี้วิ่งเข้าหาทักษิณจะไม่ได้รัฐมนตรีแต่วิ่งเข้าหาเจ๊แดงจะได้รัฐมนตรีมากกว่าและไม่ถูกเปลี่ยนแปลงโดยง่าย
คือเขามีโควต้ากันอยู่ประเทศไทยนี่ถูกแบ่งออกเป็นสามก๊ก
ครับ ครับ
ก็เหมือนเขาที่เขาตัดพ้อต่อว่า พวกวงศาคณายักษ์เนี่ย อันลงกานี้เป็นสองเมืองหรือให้น้องแล้วจะยื้อมาให้พี่เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับอืมครับ
วันนี้เมืองไทยเนี่ยมันก็ยื้อกันในระหว่างอำนาจในหมู่พี่น้องเขาทั้งนั้นแหละ คนอื่นเนี่ยเป็นแค่เด็กในบ้านข้าทาสบริวารจะหยิบจะฉวยเหมือนโต๊ะเก้าอี้จะยกวางไหนก็สุดแท้แต่ใจนายทาส
ครับ
เนี่ยแต่คนบางคนมันก็ชอบเป็นทาสตั้งที่รัชกาลที่ห้าท่านเลิกทาสมาตั้งร้อยกว่าปีแล้วมันก็ยังยอมเป็นทาส
ครับ
กันไม่เลิกลามีหนำซ้ำนะมันยังเที่ยวบอกว่า มันไม่ใช่ทาสมันเป็นไพร่ ความจริงก็เลิกทาสกันมานานแล้วนี่มาเป็นกันเองเป็นกันใหม่ก็เป็นทาสมันซะเลยบอกไปเลยว่าข้าพเจ้านี่เป็นทาส
ครับ ครับ นั้นแกนนำนปชนี่ถูกให้ลดบทบาทจริงแต่ว่าจันทร์ส่องหล้าเนี่ยลดบทบาทโดยเจตนาที่เห็นว่าสถานการณ์วันนี้ยังมีความเสี่ยงอยู่มาก
ในโควต้า
ครับ
จำนวนรัฐมนตรีจันทร์สองล่าไม่ได้เสียโควต้า
ครับ ครับ
แต่จันทร์สองล่าเล่นหมากรุกเป็น คราวนี้ไม่เอาม้าเอาโคนลงเล่นเอาแต่เบี้ยหอยลงเล่น
ครับ
ถูกกินบ้างก็เขี่ยทิ้งข้างกระดานจะเป็นตายช่างแม่มัน
ครับ ครับ
โทษช่างมัน เนี่ยผมชักติดพูดไปชักเลอะเลอะเทอะไปใหญ่
ครับ
ขณะที่กลุ่มคุณทักษิณใช้ม้าใช้โคนเดิน
ครับ
ส่วนกลุ่มของ อ่าในทำเนียบในทำเนียบเนี่ย
จันทร์ส่องหล้าครับ ครับ
ก็ใช้คนในวงการธุรกิจ เข้ามาทำเนี่ยการวางโครงสร้างจึงเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
โครงสร้างอย่างนี้ถามว่า จะสามารถแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองได้หรือไม่
ครับ
ก็ตอบได้โดยไม่ต้องสงสัยว่า องค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีแบบนี้ไม่ใช่องค์ประกอบที่จะตั้งมาเพื่อแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมือง แต่เป็นองค์ประกอบที่ตั้งมาเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดสรรอำนาจระหว่างสามก๊กสองกวน
ครับ
เป็นองค์ประกอบที่จัดมาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ในการที่จะใช้ในการเลือกตั้งและในการที่จะแสวงหาความมั่งคั่งของวงศาคณาญาติญาติวงศ์พงยักษ์เนี่ยและริ้วล้อบริวารเท่านั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นญาติชาติบ้านเมืองและอาณาประชาราษฎรทั้งหลายจะมีอนาคตอย่างไรก็ย่อมเห็นได้ชัดอยู่แล้ว
งั้นเมื่อประชาชนจะต้องเข้าไป
เดี๋ยวอาจารย์ได้เลิกจะให้เบรกไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
ครับ ครับมีมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้าเมื่อประชาชนจะต้องเข้าไปทำเชิงยุทธลักษณะที่จะต้องจับให้ถูกตัว ประชาชนจะพุ่งเป้าไปที่ใครครับในเมื่ออำนาจมันถูกแบ่งเป็นสามก๊กสี่กวนครับ
เดี๋ยวต่อเบรกหน้าดีไหมครับให้เขาเบรกโฆษณาได้บ้างเดี๋ยวเขาว่าเอา
ครับ ครับถ้างั้นเราเรายกไปคราวหน้า
มาพูดไม่เสียค่าเวลาแล้วยังจะไม่ให้เขาโฆษณาอะไรได้
ครับถ้างั้นเราพักสักครู่หนึ่งครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารนะครับช่วงสุดท้ายเป็นช่วงของท่านผู้ชมก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นจะขออนุญาตถามท่านอาจารย์ไพศาลว่ากรณีที่ฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วรูปแบบของครม.มันถูกแยกออกมาเป็นสามส่วน ส่วนของคุณเยาวภาเองก็ใช้นักการเมืองมาเป็นตัวแกนส่วนนายกเองก็ใช้กลุ่มธุรกิจ กรณีของบ้านจันทร์สองล่าก็ใช้กลุ่มกลไกของลูกน้องแล้วฝ่ายค้านก็จะตีถูกตัวไหมครับ
คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือการกำกับตรวจสอบรัฐมนตรีที่ทำผิดพลาดไม่ถูกต้องหรือฉ้อฉลอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่วันนี้เป้าหลักๆที่จะอภิปรายมันปรับไปหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็คงเหลือแต่กระทรวงพาณิชย์อยู่กระทรวงเดียวที่ยังเป็นของเก่าอยู่กระทรวงต่างประเทศก็มีอีกคนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็นายก ทีนี้ก็ต้องดูว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะเล่นลำหนักหรือว่าจะเล่นเล่นลำหัว
ครับ
ถ้าเล่นลำหนักลำโค่นเนี่ยก็ต้องอภิปรายนายกเป็นหลักแล้วจะพ่วงสองคนนี้เข้าไป
ครับ
แต่ถ้าไปอภิปรายต่างประเทศหนักเนี่ยก็กระทบหยิกเล็บเจ็บเนื้อเพราะตัวเองก็เคยทำเขาทำอย่างไรตัวเองก็เคยทำมาอย่างนั้นน่ะ
ครับ
กระทรวงพาณิชย์ก็เหมือนกัน ก็ไม่ใช่ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าอภิปรายนายกคนเดียวนี่อาจจะมีปัญหาทางกฎหมายเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฝ่ายค้านรัฐบาลก็พลาดตรงที่เหลือเยื่อใยไว้
ครับ ครับ
ให้เขาเรียกให้เป็นขา
ให้เป็นเหตุนะ
ให้เป็นให้เป็นขาเหยียบได้ไงเขาจะไต่ขึ้นข้างบนได้
ครับ
เพราะฉะนั้นให้ดูว่าพรรคฝ่ายค้านจะอภิปรายใครผมเห็นว่าก็น่าจะอภิปรายนายกรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีพาณิชย์สามคนนี่เป็นนี่เป็นพอแต่วางน้ำหนัก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ที่นายกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแบ่งเอาระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศกับพาณิชย์ซึ่งพาณิชย์ก็หนักหนาสาหัสนะไม่ได้เบาหรอก
ครับ และกิติรัตน์ ณ ระนองที่โกหกสีขาวนี่จะมีส่วนในการที่จะถูกอภิปรายไหมครับกรณีที่ว่าไป บอกเป้าส่งออกเกินกว่าความเป็นจริงแล้วไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็อภิปรายได้แค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมาก
ครับ
เพราะว่าการบริหารการแผ่นดินมันอยู่ที่เจ้ากระทรวงไอ้รองนายกก็แค่กำกับแล้วก็พูดไป
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจุดที่ถนัดจริงๆก็จึงอยู่ที่นายก
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีสอง ต่างประเทศแล้วก็พาณิชย์เท่านั้นแหละตรงอื่นผมไม่เห็นว่าจะไปแตะต้องอะไรเขาได้
ครับ ครับ
ก็ต้องคอยดูต่อไปว่าฝ่ายค้านทำอะไร
ครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนื้อหาสาระในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะเป็นท่าทีของฝ่ายค้านอีกอันหนึ่งว่าจะทำหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ ช่วงนี้พี่น้องสามารถที่จะโทรเข้าสู่รายการได้นะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ถึง สามสี่ นะครับ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ถึง สามสี่ นะครับสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการได้นะครับกับประเด็นที่มีการพูดคุยถึงการชุมนุมของพี่น้องประชาชนวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็มีการนัดหมายว่าแต่ละท่านก็ไป รวบรวมพี่น้องประชาชนเพื่อเตรียมที่จะมาชุมนุมอีกครั้งหนึ่งรอการนัดหมายแล้วก็ทำภารกิจในการที่จะ ขับไล่รัฐบาลในกรณีของการสร้างวิกฤตให้กับชาติบ้านเมือง และกรณีที่สองการปรับครม.ก็ดูแล้วเป็นการปรับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ ท่านสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับสายแรกครับสวัสดีครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
คุณโยมได้เลิกคุณโยมไพศาล
ครับ
รองนายกมีหกคนนะเพิ่มใหม่เนี่ย
ครับก็คนที่หกเป็นของพรรคร่วมครับ
ไม่รู้แหละถ้าก็เฉพาะ หายไปสองเพิ่มเป็นสามก็เป็นหกใช่ไหมล่ะ
<laughs> ครับ
อ่าเป็นนายกไม่มี กระทรวงกำกับสองนายกก็คือเหลิมกับปอด
ครับ
อ่าแล้วก็
พงเทพเทพกาญจนา
อะไรบรรหารน้องบรรหาร
ครับ
น้องบรรหารก็
ชุมพลศิลปอาชาครับ
รองนายก แล้วก็กิติรัตน์
ครับ
แล้วก็เพิ่มใหม่อีกสาม
ครับ
ที่ที่มีรองมีรองนายกกำกับรัฐมนตรี
อ๋อส่วนเพื่อไทยต้องหกคนนะครับ
ก็รวมแล้วเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกครั้งแรกในโลกของประเทศไทยที่มีรองนายกมากที่สุด
ครับ ครับตกลงเจ็ดคน
นะในหลักที่แท้จริงก็มีแค่สามหรือสี่สูงสุดไม่เกินห้านะ
ครับ
อ่าเป็นอย่างนั้นหลักการ
คือถ้าพูด
ทีนี้ว่า อ่า
ครับ
อะไรอ่ะไอ้เรื่องการอภิปรายจะพูดตามหลักมันก็ต้องจับที่รีโมทใช่ไหม
ครับ
คำว่ารีโมทที่เปิดได้ทุกช่องก็คือตัวนายก <laughs> ไม่อย่างนั้นต้องเปิดได้ทุกช่อง
ครับ
แล้วหนึ่งเขาบอกว่าให้แก้ปัญหาในสภาไม่มันจะแก้ได้หรือเขาไม่ยอมเข้าไปตอบคำถามเวลาก็ถามกระทู้นายกนะ ในที่เขาบอกว่าเขาเขาพูดว่าบอกว่าทำไมไม่อ่าที่วันที่ยี่สิบแปดที่ไปประชุมกันเขาบอกอ้าวทำไมไม่เล่นในสภา นี่มันเข้าตำราเชือดคอตัวเองไงเขาเรียกเชือดไก่ไม่ต้องถอนขนนี่นะ
ครับ
พูดตามหลักนะทีนี้ว่านักข่าวการการไปถามก็ถามไม่เป็นนะนะ หนึ่งถามไม่เป็นหลายประเด็นที่เขาบอกไว้ตั้งแต่ยังไม่การเลือกตั้ง อ่าไม่แก้แค้นจะไม่ไม่แก้แค้นจะแก้ไขจะจงรักภักดีสิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นนัก
ครับ
ข่าวที่แก้ถามเป็นนะ ตายโหงไปเรียบร้อยอเมริกาสหรัฐ เพราะว่าถามมันจะต้องถามให้ตรงประเด็นที่เขาพูดกับไว้ในในในผ่านมาแล้วถามว่าสิบหกนโยบายเนี่ยได้ผลประโยชน์แก่ประชาชนแก่บ้านแก่เมืองกี่นโยบายต้องถามไปอย่างนั้น นะแล้วที่มันพังบ้านเมืองกี่นโยบายถามให้ตรงประเด็นอย่างนี้หงายท้องหงายท้องนะ แล้วก็หนึ่งที่ในเหลืองก็บอกว่าไม่มีอะไรขณะนี้มาจากการเลือกตั้งทีนี้ว่าในบรรดาโพลทั้งหลายอาจจะมามีความคิดเห็นอยากจะให้สี่ห้าช่องนี่ทำโพลเขาเรียกอะไรโพลไปรษณีย์ถามประชาชนเลยให้ส่งมาอย่างนี้ว่าว่ามีการทุจริตไหม
ครับ
นะอย่างนี้แล้วแล้วถ้ามันในไปรษณีย์มันจะไม่จับส่งให้เราก็จะดูน้ำหน้ามันอ๋อนี่มันเล่นตลกขนาดนี้นะ
ครับ
แล้วก็มีรางวัลที่หนึ่งก็คือเขาเรียกอะไรหนึ่งล้านมันต้องล่ออย่างนี้จะได้รู้เรื่องว่าไอ้ที่เขาพูดมันเป็นความจริงหรือไม่เช่นนายเฉลิมบอกว่าไม่เป็นความจริงเรื่องรัฐบาลนี้ไม่ทุจริตเลย ไม่ทุจริตเลยทีนี้มันเป็นไอ้ที่อาตมามีความคิดเห็นที่ว่าไปกระทำไม่ได้ก็คือเรื่องที่เอาข้าวต่างประเทศเข้า